สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> มานั่งคุยนะคะ นั่งคุยกันนะคะ กับ พี่หมีมานั่งดื่มเบียร์นะคะ เอาแว่นตามาหายนะคะ ลืมไม่รู้ไปตกตรงไหน แว่นตาสีขาวนะคะ ซื้อก็ไม่แพงเท่าไหร่ 20 กว่าแฟรงค์ แล้วจะไปใส่ของ มียี่ห้อกับเขาได้ยังไง ขนาดของแค่นี้หายยังเสียดาย แต่เราไม่รู้จะไปเดินตามตรงไหน เพราะเดิน หลายที่นะคะ ดูนั่ง บรรยากาศนะคะ แดดส่องหน้า ดูบรรยากาศ นั่งดื่ม แล้วก็อยากจะกลับบ้านละ นั่งพักหน่อย นั่งดื่มเบียร์ที่มันไม่มีแอลกอฮอล์ น้ำแอปเปิ้ล กลับไปก็ว่าจะไปทำก๋วยเตี๋ยวกินสักหน่อย เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว กินยามา เพราะฝนตกทุกวันเลยอะค่ะ ฝนตก ฝนตก เสาร์อาทิตย์ จันทร์ วันนี้วันอังคารนะคะ กับ ตอนเช้าฝนก็ยังตกอยู่ พอสักพักหนึ่งก็ บ่ายๆหน่อยก็มีแดด ก็เลยออกมีความคิดว่า ออกบ้านสักหน่อย เพราะว่า อยู่แต่ในบ้านแล้วบางทีเราก็เป็นโรคซึมเศร้า มันเหงา มากๆ ก็เลย กว่าจะตัดสินใจออกมาได้ เพราะว่าการเราออกบ้านเนี่ยบางทีหน้าหนาวนี่ตอนที่เขาใส่หน้ากากใช่ไหมคะ รู้ว่าไม่ต้องล้างหน้าอะไรก็ได้ปิดก็ออกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหน้าหนาวนี่ออกมาก็ให้เกียรติทุกคนก็หน่อย <laughs> ก็ลุกขึ้นอาบน้ำ รีดผมหน่อย โปะหน้าหน่อยนะ <laughs> ก็ออกมา ก็ได้ถ่ายวิดีโอหลาย อย่าลืมติดตามนะคะ พี่ณีก็ได้ถ่ายวิดีโอ ท้องฟ้าก็จะสวยมากนะคะ ท้องฟ้าจะสวยมาก บรรยากาศ หิวอยู่เหมือนกันเขาทำพวกแคปพวกอะไรขาย ตอนนี้เรา กลัว มัน กลัวกินเข้าไปแล้วมันไม่อิ่ม แล้วก็ต้องกลับไปกินที่บ้านอีก ก็มีร้านเวียดนามผ่านมา นี่ก็ว่า เดี๋ยวจะแวะ เข้าไปซื้อ อะไรติดไม้ติดมือไปทำกิน ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ พี่ณีก็ถ่ายวิดีโอไว้เยอะ ก็เดี๋ยวจะ ทยอยลงนะคะ อากาศดีๆ แล้วก็ ร่างกายพอแข็งแรงก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่ณีก็ จะพาขึ้นเขาพาไปเที่ยวชมเมืองต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามพี่ณีให้กำลังใจพี่ณีนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ก็ยังโอ้ย <coughs> มันจะล้ม ก็ยังไม่รู้ว่า ก็ยัง งงๆอยู่นะคะ ก็ยังไม่ชิน คลิปนี้ ก็มานั่งคุยกัน รับอากาศแดดหน่อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อย ดูนก <laughs> ดูนก นกพิราบ ไม่กลัวคนหรอก มีนกกระจิบ นกกระจิบ มันออกมาหากินขนมปังกัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ณีอีก ยังมือใหม่ยังไม่ค่อยมีใครติดตามนะคะ เพราะว่า หัดเล่น YouTube ใหม่ เพราะอยู่ ต่างประเทศมันเหงา เหงามากนะคะ แล้วลูกๆก็โตกัน หมดแล้ว ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่ค่อยได้ทำงานอะไร ชีวิตประจำวันมันก็จะว่างเยอะ ก็ต้อง บางทีเหงาก็บางทีก็กลายเป็นคนโรคซึมเศร้าก็ต้องหาอะไรทำ ลูกชายบอกว่าแม่ครับ ถ้าเหงาก็ทำ YouTube ดูก็ ยังกดยังเล่นยังทำอะไรไม่เป็นนะคะ เพราะว่า จะทำอะไรก็ต้องคอยให้ลูกมาช่วยมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวสักพักพี่ณีสามารถทำ ติดตัดต่อแล้วก็ ถ่าย อันนี้ก็ได้ซัมซุงเครื่องใหม่มา S22 ก็เดี๋ยว ดู ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้พี่ณีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพี่ณีจะได้มีกำลังใจทำ YouTube แล้วคลิปต่อไปพี่ณีก็ จะพาไปเที่ยวตามธรรมชาติ ไปดูฟาร์มไปดูอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ